ฝันเห็นปลาลูกคอก ท่านฝันเห็นปลาลูกคอกหรือลูกปลาช่อนทำนายว่า จะได้ลาภหรือได้สิ่งของทางหน้าที่และการงานจะดีขึ้นเรื่อยๆ ใครที่ชอบมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ในบ้านช่วงนี้ไม่ควรพาคนนอกเข้าบ้านเพราะจะเกิดเรื่องได้โดยง่าย จะมีงานสร้างสรรค์กับญาติมิตร ช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ความรัก คนที่มีคู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักให้อภัยกันและกัน คบกันแบบเพื่อนมานาน จะสวีทหวานขึ้นในพริบตา คิดเตรียมวิวาห์สายฟ้าแลบได้เลย คุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ การเงินและการงาน การตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ต้องใช้สติให้ดี ระวังจะใช้เงินเกินตัว หรือต้องเสียเงิน เพราะคนรอบข้าง การเงินอาจต้องลำบากใจจากการขอหยิบยืมอยู่บ้าง แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างๆ เป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค แปดแปด เจ็ดสอง สองแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์แปด เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ